We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. อ้าวสวัสดีจ้าสาวๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Very Girl Story รายการที่จะมาเมาส์ประเด็นฮิตๆให้สาวๆ ได้ฟินได้อินกันสุดๆไปเลย แล้ววันนี้นะคะไมค์ก็อาสามาเสิร์ฟคราวข้าวกันถึงที่เลยค่ะ เดี๋ยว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 ก่อนที่จะมาเข้าเรื่องกันเนี่ย ขอใส่หมวกเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนิดนึง อ่า สวยหรือยังสวยหรือยัง นี่ถ้าเกิดว่ามีหิมะตกลงมานี่ยิ่งดีเลยนะ หืม โอ้ เฮ้ย สั่งได้จริงๆด้วยอ่ะ เก๋มาก <laughs> ปรบมือปรบมือ อุ๊ย อีกอย่างหนึ่งนะ นอกจากมีหิมะตกลงมาแล้ว ถ้าเกิดว่าได้มีซานตาคลอสหนุ่มรูปงามมาให้ของขวัญนี่จะยิ่งแบบว่าอินสุดๆไปเลย ฟินมาก พอพอพอเพ้อเจ้อไปกันใหญ่แล้วอุ้ย แม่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 ใกล้ถึงวันพิเศษวันดีๆแบบนี้แล้วเนี่ย สาวๆมี plan ที่จะพาครอบครัวหรือว่าคนรู้ใจไปเที่ยวกันหรือยังเอ่ย คนที่มีคู่เนี่ยก็คงจะพากันควงคู่ไปสวีทหวานเวอร์ดินเนอร์ยามค่ำคืน แล้วก็ไปดูแสงไฟประดับสวยๆ แต่สำหรับคนโสดก็ไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องท้อไม่ต้องเครียดไปนะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็ยังมีครอบครัวแล้วก็มีเพื่อนอยู่ ยังไงก็ไปสังสรรค์ไปดินเนอร์กับเขานี่ก็คงสนุกเหมือนกันนั่นแหละ อ่า แต่ตอนนี้นะคะเรามาเข้าสู่ช่วงแรกของเรากันเลยดีกว่าค่ะ กับช่วง Girl Buzzing ช่วงที่จะมาไขข้อข้องใจกับสาวๆนะคะ พร้อมกับแขกพิเศษที่จะบอกเลยว่าฮอตมากนะ จริงๆ ถ้าไม่ฮอตเนี่ยเราไม่พามาแน่นอน สำหรับประเด็นฮอตในวันนี้นะคะ ต้องขอบอกเลยว่าสาวๆทุกคนต้องเคยเจอเคยพบกันมาอย่างแน่นอน กับเรื่องราวรักๆใคร่ๆ <laughs> แน่เริ่มรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะก็แหม สาวๆสวยๆอย่างเราเนี่ยเวลาไปเจอใครที่เราแบบอุ๊ยปิ๊งอะถูกชะตาอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะได้เขาคนนั้นเป็นแฟนใช่ไหมแต่พอคบกันไปสักพักหนึ่งบางคู่ก็อาจจะไปกันได้สวยราบรื่น happy ending จนถึงแบบขั้น wedding เลยก็มีแต่สำหรับบางคู่ที่ไปกันไม่รอดก็อาจจะถึงขั้นแบบว่าเลิกรากันไปอืม วันนี้นะคะมายก็จะขอพาสาวๆมาไขข้อข้องใจกับเรื่องนี้กัน กับแขกรับเชิญสุดฮอตที่ต้องขอบอกเลยว่า เธอคนนี้เนี่ยจะต้องมีหนุ่มๆมาขายขนมจีบเพียบแน่นอน โอ้โห อย่างนั้นก็คงจะแบบมีประสบการณ์ความรักมาแบบว่ามากมายเลยทีเดียวนะคะ เพราะดูจากหน้าตาเธอแล้วเนี่ย อืม มีดีกรีระดับเน็ตไอดอลสาวกันเลยทีเดียว วันนี้นะคะเธอจะมาเปิดเผยวิธีการบอกเลิกแบบเนียนๆให้ดูแบบว่าไม่น่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยมาแนะนำให้สาวๆได้รู้ไว้แล้วก็นำไปใช้กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะก็มาพบกับพี่เอ็มมี่สุนันทาเดวา เน็ตไอดอลสาวสุดเบลที่พกความน่ารักมาแบบจัดเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ยังไงอยากให้พี่เอ็มมี่แนะนำตัวก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ็มมี่นะคะ สุนันทาเดวาค่ะ ตอนนี้ก็เรียนอยู่อ่าราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ปีสองแล้วค่ะ
อืม
เรียนอ่าคณะมนุษยศาสตร์การจัดการสารสนเทศค่ะ
อ่าก่อนที่เราจะมาเข้าประเด็นแบบว่าเรื่องความรักใคร่ๆเนี่ยเรามาถามเรื่องที่แบบให้เข้ากับบรรยากาศช่วงนี้กันเลยดีกว่า
ค่ะ อ่า เข้ากับชุดน้องมายด้วย
ชุดน้องมายด้วยบอกเลยว่าร้อนมาก <laughs> เห็นต้นคริสต์มาสข้างหลังนี้แล้วเนี่ยพอจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเทศกาลอะไร
อ่า ค่ะ อ๋อ ปีใหม่
อ่า <laughs> คริสต์มาสคริสต์มาสอ่าอยากจะถามว่าถ้าพูดถึงคริสต์มาสเนี่ยพี่เอมมี่จะนึกถึงอะไร
ไม่ใช่ คริสต์มาส โอเค ค่ะ คริสต์มาสเหรอ ซานตาคลอส อืมแบบแบบยังไงอะถือของขวัญมาให้ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
ซานตาคลอส อืม อื
อืมแต่แต่ตอนนี้โตแล้วก็เริ่มรู้แล้วแหละว่ามันไม่มีแล้วเออใช่ไหมมันไม่มีจริงแต่ก็คือก็นึกถึงของขวัญอะเออแบบใครสักคนจะเอาของขวัญมาให้เราอะไรอย่างเงี้ย
ม <laughs> อ่าแล้วมี plan จะไปเที่ยวที่ไหนยังไงบ้างหรือยังคะกับใครอะไรอย่างงี้
ไปเที่ยวเหรอ อืมปกติคริสต์มาสก็ส่วนใหญ่ก็จะไปแบบว่าอืมถ่ายไฟอะตามแบบห้างอะไรอย่างงี้มากกว่าก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนไกลเพราะเราก็แบบคนไทยเนาะคนไทยก็แบบเออไม่ค่อยอะไรกับแบบคริสต์มาสเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อ มันสวยใช่ไหม <laughs> ใช่ แล้วแบบว่าพอถึงเทศกาลคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเลือกของขวัญพิเศษพิเศษให้กับคนพิเศษบ้างไหม
ค่ะ ก็ก็มีนะส่วนใหญ่ก็จะมีแบบว่าทุกเทศกาลอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็เวลาเลือกก็จะเลือกแบบเคยซื้ออะไรไปแล้วก็ก็จะไม่ซื้อแบบเหมือนซื้อใช่ใช่แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบให้เขาไม่ซ้ำอ่ะอืม
อืม ไม่ซื้อซ้ำใช่ไหมคะ อ่าโอเคค่ะทีนี้เรามาพูดคุยถึงประเด็นเรื่องความรักกันเลยดีกว่านะคะแล้วถ้าสำหรับตัวพี่เอมมี่เองเนี่ยมีสเปคยังไงบ้างคะสำหรับหนุ่มๆหรือแบบว่าอาจจะเป็นสาวหล่ออะไรอย่างนี้
อ่ะ อ่ะ สเปคเหรอก็แบบว่าชอบหนุ่มแบบขาวตี๋สู
อ่า
งอย่างเงี้ยเออชอบแบบชอบแบบตี๋ๆแล้วก็นิสัยก็จะเป็นคนแบบนิ่งๆเงียบๆแบบ ยังไงอะที่พูดมานี่คือแบบพระเอกเกาหลีอะเออแบบว่าพระเอกเกาหลีแบบว่านิ่งๆเย็นชาเย็นชา
<laughs> อะไรนะ อะไรนะ ชื่ออะไรนะพระเอกเกาหลีอะไรเบยองจุงจุงอะไร
เบยองจุงเหรอก็ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออชอบชอบแบบประมาณนั้นแบบนิ่งๆเย็นชา
<laughs> ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติแบบช่วงเวลาหนึ่งที่เราไปเจอคนที่แบบเห็นเห็นปุ๊บ แรกพบสบตาเมื่อเจอหน้ากันปิ๊งเลย
อืม
อ่ะจะมีวิธีที่แบบว่าจะไปทำความรู้จักกับเขายังไงบ้าง
ค่ะ อืมปกติเป็นคนที่เวลาชอบใครแล้วจะไม่แสดงออก
ไม่แสดงออก <chuckles>
เออเวลาแบบเวลาชอบอย่างงี้ใช่ป่ะจะทำเป็นไม่สนใจอยู่นิ่งๆไว้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่แล้วก็ไปสไปแอบสืบตอนหลังแบบว่ามี
จริงเหรอ
Facebook ไหมมีอะไรไหมแล้วแบบแอบแอบคุยอะไรอย่างงี้มากกว่าไม่ชอบแบบ
อ๋อ
ต่อหน้าไม่ชอบแบบตรงๆอืม
อ่าฮะไม่ชอบตรงๆนี่แสดงว่าแต่ส่วนใหญ่นี่ก็คือ
ใช่
เป็นไหมแบบว่าเล็งคนนี้ไว้แล้วอยู่ดีๆคนนี้อุ้ยเข้ามาเองอะไรอย่างนี้
อืม อุ้ยอุ้ยบ่อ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 ยเป็นเป็นอย่างเงี้ยแบบว่าเฮ้ยแบบชอบคนนี้จังเลยแล้วแบบเหมือนหลังๆมาก็เริ่มมีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าทำให้เราแบบว่าได้มาคุยกันอย่างเงี้ยใช่ใช่จะเป็นบ่อยเหมือนกัน
อุ้ย โอ้โหโชคดีมากๆเลยนะคะอ่ะคนที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยโอเคอะไรอย่างเงี้ยเขาเข้ามายังไง
ค่ะ อืม ถ้าโอเคเหรอส่วนใหญ่จะเป็นคุยกัน
ทางแชทไลน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเหมือนเหมือนคุยกันมาตั้งแต่แรกแล้วแล้วคุยแบบเพื่อนอะ
อ่า
เออแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าเริ่มรู้นิสัยเขาเริ่มอะไรแล้วเรารู้สึกโอเคกับเขา
ค่ะ
แล้วเหมือนกับพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยน่าจะโอเคกว่า
อืมอันนี้แสดงว่าพี่เอมมี่เนี่ยจะต้องชอบความสัมพันธ์แบบว่าเริ่มมาจากเพื่อนก่อนหรือเปล่า
ก็ไม่ขนาดนั้นอาจจะเป็น
แต่ไม่ใช่เพื่อนแบบว่าตบหัวเล่นกันอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ก็อาจจะแบบคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเออก่อน
อ๋อ อ่าค่ะแล้วถ้าเกิดว่าสมมุติคบกันไปสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วเริ่มรู้สึกแบบเฮ้ยเขาไม่ใช่แล้วอะ
คุยกัน ค่ะ เขาไม่ใช่แล้วเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยจะมีวิธีแบบตีตัวออกห่างยังไง
เป็นอย่างนี้บ่อยมากๆเลยแบบเออ
<laughs>
เริ่มรู้สึกแบบคือตอนแรกเราก็รู้นิสัยเขาแค่ครึ่งเดียวไงหลังๆมาก็จะเริ่มรู้มากขึ้นมากขึ้นใช่ปะ
อ่าฮะใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ เป็นอย่างนี้บ่อยนะแต่เป็นคนที่แต่ก่อนอ่ะจะชอบหายไปเลยคือถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่เราก็จะแบบเงียบหายเพราะ
อืม อยู่ดีๆก็ไม่ตอบไม่ตอบ
ไม่ตอบไม่อะไรเลยคือ
ไม่รับโทรศัพท์
ใช่
เปลี่ยนเบอร์หนีไหมไม่เปลี่ยนโอเคย
เคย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 เหมือนกันเปลี่ยนเบอร์หนีเลยก็แบบ คือเราไม่อยากจะพูดกับเขาตรงๆอ่ะเราไม่รู้จะพูดยังไงมันพูดไม่ถูกใช่แต่หลัง
<laughs> อ่าฮะ อ๋อ
เริ่มโตขึ้นมั้งเริ่มโตขึ้นแล้วเราก็เหมือนเคยโดนแบบเนี้ยโดนแบบว่าอยู่ดีก็หายไปอ่ะ
อ๋อ
เราเลยเออ เราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันไม่มันไม่โอเคอ่ะมันรู้สึกแย่มากๆอ่ะก็เลยเริ่มแบบว่าถ้าไม่โอเคก็จะบอกเขาตรงๆดีกว่า
ไม่โอเค อ่าฮะ โอ้โห อันนี้สอนให้เรารู้ว่าเวรกรรมมีจริงนะคะใช่ไหม
จริงๆโดนโดนโดนตลอดค่ะ
แล้วมันรู้สึกแย่แบบเฮ้ยเราทำอะไรผิดอ่ะอยู่ดีๆเขามาเงียบหายไปอย่างนี้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
คบกันสั้นที่สุดเนี่ย นานเท่าไหร่แล้วคบนานที่สุดนานเท่าไหร่สำหรับคนที่แบบว่าอาเคยมาแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับเรา
อืม
เอาระยะเวลาที่สั้นก่อนดีกว่า
สั้นก่อนนะคะ
อ่าฮะ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์เดียวจริงๆแบบบางทีคุยแล้วมันเหมือนโอเคนะแต่
อ่า
พอเริ่มคบกันแล้วมันกลับไม่โอเค
อื
อย่างอย่างอย่างก่อนหน้าที่ก่อนคบกันนะ
ม อ๋อ
อืม
อ๋อพอคบกันปุ๊บอ่ะเปลี่ยนเป็นหลังมื่อทันที
ใช ใช่มันเหมือนแบบ สมมติอ่ะเราไม่ได้เป็นแฟนกันอยู่ใช่ปะแล้วพอเราตกลงแล้วเราจะคบกันนะเราจะเป็นแฟนกันมันจะเริ่มมีความแบบเป็นเจ้าของมากขึ้นไง
อืม อ๋อ
เออแล้วแบบว่าใช้สิทธิ์เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วมันก็ไม่โอเค
ใช่ นี่แหละค่ะสาวๆ ถ้าเกิดว่าคบกับผู้ชายนะคะมาสักพักหนึ่งเขาจะเริ่มเปิดเผยนิสัยส่วนตัวของตัวเองออกมาแน่นอนถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อย่างนี้ก็ต้องระวังตัวไว้ให้ดีๆนะคะอ่ะแล้วมาคบนานบ้างดีกว่า
อืม
นานที่สุดเนี่ยนานประมาณเท่าไหร่ถึงปีไหม
คบนานนะคะเป็นคนที่ไม่เคยคบใครนานเลยค่ะ
อืม จริงเหรอ
ใช่เพราะแบบ อาจจะเป็นที่คิดเองนะ
ขี้เบื่อเปล่า
เออเป็นเป็นคนขี้เบื่อใช่
<laughs> อุ๊ยสาวๆขี้เบื่อไม่ดีนะ
เป็นคน <laughs> เป็นคนขี้เบื่อแล้วก็เอาแต่ใจมากมากมากถึงมากที่สุดก็รู้ตัวเองว่าเป็นคนประมาณนี้ก็จะแบบไม่ค่อยมีใครทนไหวเท่าไหร่ใช่ก็นานที่สุดก็
อืม <laughs>
ประมาณสามเดือนสามเดือนนานนาน
อืมสามเดือนอันนี้อยากรู้มากมีแบบสาวหล่อบ้างไหมที่เคยคบมา
ค่ะ
สาวหล่อ
สาวหล่อสาวหล่อก็ มีเคยคุยค่ะเคยเคยคุยบ้าง
อ่าแล้วต่างจากผู้ชายบ้างไหมคะ
ไม่เคยคิดว่ามันต่างกันเลยค่ะ เพราะอย่างที่บอกว่าไม่เคยคิดถึงเรื่องเพศ
อืม อืม
ว่าจะต้องเป็นเพศไหนก็คือ ถ้าเราได้รู้จักเขาแล้วก็ได้คุยกับเขาแล้วรู้สึกดีกับเขาเนี่ยมันก็
อืม
นั่นแหละมันก็เหมือนกันนะคะ
อ่าแล้วพี่เอมมี่เนี่ยเคยโดนแฟนจับได้ไหมว่าโอ้ไปคุยกิ๊กกักกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเคยค่ะเคยคือ โดนจับได้แล้วก็บอกเลิกเลย
บอกเลิกไปเลย
ใช่แบบว่าเราแค่ไปคุยแบบ
ไม่ได้อะไร
คุยใช่คุยเหมือนกับว่าคนก่อนๆนู้นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็แบบ
อ๋อไปคุยกับอดีตเรา
ใช่อดีตแล้วแล้วคือคุยปกติถามสารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> อ๋อ อุ้ยแต่ถ้าแต่ถ้าไมค์ก็
อืม
ไมค์ก็รับไม่ได้นะไปคุยกับแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เจ็บนะ
จริงเหรอ เออแล้ว คือเราก็งงว่าเราอธิบายแล้วเขาก็แบบไม่ฟังไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยเออโอเค
ไม่ฟัง อืมสมมุติเราไปจับแฟนได้บ้างว่าแฟนเรามีกิ๊ก
อ่าอ่า อ่า
เลิกเลยไหมหรือว่าจะทำยังไงกับแฟนเรา
เราเป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุผลอะเราจะถามก่อนเพราะบางทีสิ่งที่เห็นกับตามันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เห็นก็ได้ใช่ปะเออเราก็ถามเขาก่อนว่าอะไรยังไง
อืม อืม
ซึ่ง เราเชื่อว่าผู้หญิงอะต้องมีเซนส์อะเออว่ามันจริงหรือไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า <laughs> อุ้ยแต่ว่าผู้ผู้หญิงก็จะชอบสนสงสัยอยู่ตลอดเลยนะอุ้ยหายนี่ไม่ตอบไลน์ฉัน
อ่ะจริงๆใช่เลย
ไม่ตอบไลน์ฉันครึ่งชั่วโมงมีคนอื่นใช่ไหมไปคุยกับคนอื่นใช่ไหมอะไรอย่างงี้
<laughs> อ่า ใช่ ใช่เป็นคนอย่างนี้เลยอ่ะจะเป็นคนแบบคิดมากมากคิดนู่นคิดนี่ตลอด
อ๋อแสดงว่าพี่พี่เอมมี่เนี่ยก็ต้องค่อนข้างขี้หึง
อ่าขี้หึงแต่
ไหม
จะเก็บเก็บอาการหึงไว้จะแบบไม่โวยวายหรือว่าพูดออกมา
เก็บ อ๋อแต่แต่จะตั้ง
จะหึงในใจ
status เอา
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
<laughs> นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนร้อยละร้อยเปอร์เซ็นต์ทำหมด
ค่ะ ค่ะ อ่าอ่า
เชื่อเชื่ออย่างนั้นว่าแบบว่าโอ๊ยตั้ง status สักพักหนึ่งแฟนจะเข้ามาถามไหมคะว่าเป็นอะไร
ใช่เป็นอะไรใช่แบบ
ตั้งทำไม
เออแบบ
อะไรอย่างนี้
เรียกร้องความสนใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่าแล้วพี่เอมมี่เนี่ยเคยอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าเป็นคนบอกเลิกก่อนแล้วก็มาดราม่าเองไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเคยค่ะเคยเคยเป็นคนที่แบบว่ายังไงอ่ะคือชอบชอบเหมือนชอบเรียกร้องความสนใจใช่ชอบเรียกร้องความสนใจแล้ว
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะ อืม แล้วชอบโดนเอาใจ
ใช่ใช่แล้วเวลาที่เหมือนเขาไม่สนใจหรือไม่อะไรเราอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเรามันน่ารำคาญใช่ไหมเรามันอย่างงี้ใช่ไหมเลิกกันเถอะจะชอบเป็นคนพูดอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เป็นคนชอบใช้คำว่าเลิกพร่ำเพรื่อหรือเปล่า
แบบ ใช่ใช่ประมาณนั้นน่ะแบบเออเลิกเลิกเลิกกันเถอะแต่ใจอะไม่อยากเลิกเลยนะแต่พูดพูดไปอย่างนั้นแหละแล้วเคยมีครั้งหนึ่งที่แบบพูดไปอะแล้วเขาบอกว่าโอเคเลิกเลิกใช่ไหมแล้วเขาก็แบบไม่โทรมาเลยอะเราก็แบบเฮ้ยไม่ไม่ง้อแล้วเหรอไม่ง้อเราอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็เออก็โทรกลับมาง้อขอคืนดี
<laughs> ไม่อยากเลิก อ้าว อ้าว อ๋อ อ่าก็คืนดีกันอ๋อแล้วถ้าสมมุติแบบว่าวันหนึ่งถ้าพี่เอมี่เนี่ยเลิกกับแฟนไป
ค่ะ
คิดว่าคนเราถ้าเกิดว่าเลิกกันแล้วเนี่ยจะยังเป็นเพื่อนหรือเป็นพี่น้องกันได้อยู่ไหมคะ
เออไม่ได้ค่ะ
จริงเหรอ
ไม่ชอบอะแบบ
ทำไมอะ
ถ้าถ้าเลิกกับใครเราก็คือแบบ
เอาไม่ยุ่งกันเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ยุ่งอย่ามายุ่งเลยแต่ถ้ามันเวลาผ่านไปสักช่วงระยะหนึ่งหนึ่งถึงสองปีสามปีเออแล้วแบบกลับมาทักคุยได้แต่คือถามว่าไปเป็นเพื่อนแบบเพื่อนเลยได้ไหมคุยกันแบบปกติเลยได้ไหมอย่างเงี้ยทำไม่ได้
โอ้โห จริงเหรอ
อืมคือแบบถ้าเป็นเพื่อนก็เป็นตั้งแต่แรกดีทำไมต้องแบบมาเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อแล้วค่อยแบบเลิกกันแล้วถึงเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างงี้แล้วประสบการณ์ความรักที่เจ็บที่สุดต้องขอบอกเลยว่าอันเนี้ยไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
ใช่ อ่าอ่าค่ะ
<laughs> มีไหมคะ
มีค่ะก็เป็นคนนั้นแหละที่เราไปคุยกับคนเก่าแล้วเขาจับได้ใช่ก็
อ๋อเจ็บสุด
ใช่มันรู้สึกว่าคือเราไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะเออแบบ
อ๋อ
ไปแบบไม่ให้เราได้พูดอะไรสักคำอ่ะค่ะ
อืม
ก็เลย
แต่ถ้าลองคิดกลับกันนะเป็นไมค์ไมค์ก็แบบไม่ค่อยโอเคนะถ้าสมมติแฟนเราจะไปคุยกับแฟนเก่าอะไรเงี้ย
อืม อืม จริงเหรอ
จริงเพราะว่าแบบ
งั้นงั้นเราก็คงต้องคิดใหม่ต้องแบบเออมันต้องว่าแบบว่า
<laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่าจริงๆแบบว่าความรักอย่างเงี้ยมันคิดได้สองแบบ
เอาใจเขา อ่ะ ใช่ไหมเออ
ใช่ถ้าเกิดรักกันจริงๆยังไงก็คงแบบไม่อยากเลิกกันเพราะเหตุผลที่แบบแค่นี้แต่บางทีแบบเขาอาจจะหึงหวงเรามากอะไรอย่างนี้เขาก็เลยทำใจไม่ได้
อืม อืม เออ อืม
แล้วมีประสบการณ์อกหักเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเป็นคนบอกเลิกเขาหรือว่าเราจะเป็นคนโดนบอกเลิกหรือไปบอกเลิกเขาเอง
อืม ห้าสิบห้าสิบเลยอะเพราะว่าตอน
จริงเหรอคะอ่า
ตอนก่อนๆอะจะเป็นคนที่บอกเลิกคนอื่นมาตลอดเลยแล้วหลังๆมาเนี่ย
นี่ไง
ใช่เหมือนเริ่มโดนบอกเลิกตลอดเลยเหมือนแบบยังไงเขาเรียกอะไรนะเวรกรรมปะเออ
นี่ไง เวรกรรม
แบบถาโถมเข้ามาเลยตอนเนี้ยจริง
อ่ะยังไงก็เดี๋ยวให้พี่เอมมี่เนี่ยฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามกับเพื่อนๆนิดนึงค่ะ
อ๋อได้ค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานนะคะที่ Facebook เอมมี่เลยนะคะ สุนันทาเดวานะคะเฟซบุ๊ก
อือหือ
ดอท คอม สแลช แซด ยู นะคะ พี อาร์ อี เอ็ม ค่ะ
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 ยังไงเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่เอมมี่สุนันทาเดวามากๆเลยนะคะที่มาแชร์เทคนิคการบอกเลิกนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาไว้ให้สาวๆเนี่ยได้ไปบอกเลิกกับแฟนแบบเนียนๆอะไรเงี้ย
อ่ะ
แต่ยังไงคนเราถ้าเกิดว่ารักกันเนี่ยก็อยากจะให้แบบว่าสร้างความสัมพันธ์แล้วก็คบกันไปนานๆอะไรอย่างนี้นะคะ
<laughs> อ่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่าคนเราแบบเปลี่ยนแฟนบ่อยก็ไม่ค่อยโอเคเนาะ
จริงจริงค่ะ
เราควรจะหาคนที่เราแบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจไม่อึดอัดอะไรอย่างนี้ให้แบบคบกันไปนานๆอ่านอกจากเราจะมารู้วิธีการบอกเลิกจากพี่เอมมี่แล้วเนี่ยยังมีสาวๆแล้วก็ยังมีคนอื่นๆอีกนะคะ
ใช่ ค่ะ
ที่มายจะพาสาวๆไปพบกับวิธีการบอกเลิกแบบอื่นกันบ้างโอเคไปติดตามชมกันเลยค่ะกับ
อ่ะ
Walk Prop ค่ะ
วิธีบอกเลิกสุดเนี่ยนะคะ ก็บอกไปว่า เอ้ยเขาติดช็อปเขาติดเกมเขาเขาไม่ดีอย่างเงี้ยบอกเลิกไปเลยค่ะ บอกว่าโทษตัวเองเป็นหลักเขาแพ้ของเซลล์เธออยู่กับเขาไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยอ๋อก็ให้ซื้อของแพงๆให้เลยค่ะ เดี๋ยวก็เลิกไปเอง
ก็ปกติก็บอกเลิกเลย ก็บอกว่าไม่ใช่
เนียนตรงไหน
คือคนผู้หญิงมันไม่ใช่ก็บอกเลิกแบบไม่ให้เขาตั้งตัวครับ ตื้อก็เราก็เงียบเงียบๆไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็หายตื้อแล้ว
ครับผมวิธีบอก เลิก ที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นแบบค่อยๆหายไปทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยครับแบบถ้าเกิดแบบบอกเขาไปเลยเดี๋ยวเขาเสียใจแบบเราค่อยหายไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดดีกว่าเขาจะได้แบบไม่เสียใจมากอะไรอย่างเงี้ยครับเขาตื้อเราก็ก็ดูว่าเราใจอ่อนหรือเปล่า <chuckles> ถ้าเกิดเราใจอ่อนก็ยอมให้เขาสักครั้งหนึ่งก็ได้แต่ถ้าเกิดเราใจแข็งแล้วเราก็หายไปเลย <chuckles>
ก็บอกว่าเข้ากันไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแบบคนเราถ้าเข้ากันไม่ได้ ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ต้องเลิกกัน ก็ต้องบอกเหตุผลว่าเพราะอะไรเขาจะได้เข้าใจก็เพราะว่ามันมีเหตุผลที่อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็เลยเลิกกันอะไรเงี้ยให้เขาเข้าใจเหตุผลอะไรอย่างงี้ดีกว่า
ก็บอกว่าเบื่อแล้วอะไรเงี้ยแบบเราว่าเราไปด้วยกันไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็บล็อกเบอร์บล็อกไลน์บล็อกทุกอย่างเลยบล็อกเฟซบุ๊ก
ก็วิธีบอกเลิกแบบเนียนๆก็ชวนทะเลาะบ่อยๆแล้วก็บอกว่าเข้ากันไม่ได้เขาตื้อก็ทำให้มันเข้ากันไม่ได้ครับ
ก็คงคิดว่าแบบคงจะเปลี่ยนไปอะไรอย่างงี้ให้เขาสงสัยว่าเออเราเป็นอะไรไปก็เปลี่ยนแปลงให้เขาเห็นจนเขาแบบรับไม่ได้อะไรอย่างงี้ถ้าเขายังตื้อก็คงหายไปเลยแบบขาดการติดต่ออะไรอย่างเงี้ยจากเขาไปเขาคงน่าจะรู้แล้ว
คิดว่าบอกตรงๆไปเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้คือถ้าเกิดยิ่งช้าก็ยิ่งทำให้เราเสียความรู้สึกทั้งสองฝ่ายค่ะ จริงๆ ถ้าเกิดสมมุติจะเลิกกันก็คือต้องมีเหตุผลอยู่แล้วอะค่ะ ก็คือต้องบอกเหตุผลตามตรงไปเลยอะค่ะ ทุกครั้งก็บอกตรงๆค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้ว
ก็บอกตรงๆเลยครับ เพราะว่าเวลาเราคบใครสักคนหนึ่งเนี่ย คือถ้าเราหมดใจไป ผมคิดว่าการพูดกับเขาตรงๆ เป็นทางออกที่ดีที่สุดครับ ก็บอกด้วยเหตุผลไหมครับ ถ้าเข้ากันไม่ได้ก็บอกเข้ากันไม่ได้ แล้วก็เลิกกันเถอะ ก็ต้องดูครับว่ามันไปต่อได้ไหม ถ้าบางสิ่งมันไปไปไม่ได้จริงๆ คือถ้ามันเข้ากันไม่ได้เราก็ไม่ควรจะต้องเสียเวลาไปต่อ
อุ๊ยอุ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหแต่ละคำตอบเจ็บจี๊ดจี๊ดแทงหัวใจกันเลยใช่ไหมล่ะ เคยโดนคำตอบไหนมาบ้างหรือเปล่าหรือเอ๊ะเราอาจจะเคยใช้บ้างหรือเปล่าจ้าสาวๆ <laughs> ยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่ายังรักกันดีอยู่ก็อย่าใช้คำว่าเลิกพร่ำเพรื่อนะคะ แบบประมาณว่าเฮ้ยถ้าจะเป็นอย่างเงี้ยเลิกกันเลยดีกว่าไหมอะอะไรเงี้ยโอ๊ยคนฟังเขารู้สึกไม่ดีรู้เปล่าอะแต่ยังไงเนี่ยช่วงหน้าสาวๆห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะจ๊ะเพราะว่าเราจะพาหนุ่มฮอตมาให้สาวๆได้ไปล้วงลึกแบบฟินแล้วก็อินกันสุดๆเพราะว่าคนนี้เนี่ยโอ้โหพูดแล้วน้ำลายจะไหลบอกเลยว่าพลาดไม่ได้แน่นอนเตรียมแปะหน้าจอแล้วก็เตรียมหยิบทิชชู่กันมาไว้เลยนะจ๊ะสาวๆกลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะคะกับช่วง Boyfriends ช่วงที่มายจะพาสาวๆไปรู้จักกับหนุ่มฮอตหน้าตาดีกับทุกคำถามที่สาวๆต้องอยากรู้แน่นอนค่ะ และขอบอกเลยว่าหนุ่มฮอตที่มายจะพามาให้สาวๆรู้จักกันวันนี้นะคะโอ้โหพูดแล้วก็น้ำลายจะไหลจริงๆ <laughs> ต้องขอบอกว่าหนุ่มฮอตคนนี้เนี่ยเป็นหนุ่มฮอตที่มีรอยยิ้มที่สดใสมากหลายๆคนคงอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วนะคะกับหนุ่มมอสวิสรุตหนุ่มหล่อหน้าใสกิ้งหรือที่รู้จักกันในนามภูผาในน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์นั่นเองค่ะ เย้โอ้โหพูดถึงหนุ่มคนนี้แล้วเนี่ยนะคะสาวๆที่เห็นเนี่ยก็คงจะตกหลุมรักไปตามๆกันนะคะเพราะมายเนี่ยก็ตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบแล้ว <laughs> ล้อเล่นแหมอ้าวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยจะขโมยหัวใจสาวๆไปได้ขนาดไหนแต่ต้องบอกเลยว่าต้องขโมยหัวใจสาวๆไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแน่นอนเพราะว่ามายเนี่ยให้ไปแล้วร้อย <laughs> ไปพบกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อโมสครับ วิศรุตหิมรัตน์ครับ อายุ ยี่สิบ ปีครับ เรียนที่มศว ศิลปกรรมศาสตร์ปีสามครับ ตอนนี้ก็เล่นน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ครับ แล้วก็ซิทคอม ซิทคอมเรื่องรักจะเต็มครับ ช่องสามทั้งสอง ความใฝ่ฝันในอนาคตอะครับ ก็อยากเป็นนักแสดงที่ที่ที่เก่งแล้วก็ได้ได้ได้ถ่ายทอดวิชาการแสดงให้คนอื่นได้ นิสัยส่วนตัวครับก็เป็นคน ค่อนข้างขี้อายครับถ้าเกิดถ้าเกิดไม่รู้จักกันแต่ว่าก็ถ้าเกิดอ่าเพื่อนๆด้วยกันเนี่ยจะเป็นคนขี้เล่นมากๆครับเป็นคนเฮฮาตลกโปกฮาแหละ วันว่างๆนะครับวันว่างๆผมชอบว่างมากๆก็ไปดูหนังครับตกเย็นก็คงนัดกับเพื่อนไปนั่งคุยกันบ้างถ้าเกิดมีละครเราก็มาซ้อมละครส่วนมากจะซ้อมละครที่มหาลัย มันไม่ฮาแต่ก็ก็มีเพื่อนชอบเรียกว่าน้อง <chuckles> เพราะว่าเพราะว่าผมผมจะทำตัวเด็กที่สุดในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบเรียกว่าน้อง ชอบอาหารญี่ปุ่นอะ อะไรก็ได้ที่เป็นอาหารญี่ปุ่นกินได้หมดเลย ของรักของหวงผมก็น่าเป็นสมุดโน้ตนะครับที่ผมเนี่ยเอาออกไปที่นู่นที่นี่ทุกวันนี่ครับสมุดโน้ตของผมครับก็จะจดทุกๆอย่างเลยแม้กระทั่งสมุดบัญชีอะไรก็เก็บไว้ในนี้ครับคิดว่าหายไม่ได้ครับถ้าหายอาจจะหาทางกลับบ้านไม่ได้ <chuckles> โอ้ <laughs> เป็นหน้าท้องแล้วกันอาเพราะว่าผู้หญิงหลายคนชอบซิกแพ็กผมก็ผมก็มีบ้างอะเพราะผมชอบซิตอัปครับเฮ้ย <laughs> อย่าเลยรู้ว่ามีก็พอ ไว้ไว้คนไหนอยากดูก็มาขอผมดูเอาแล้วกันถ้าเดินผ่านกันนะ ห้ามสัมผัสเลยเหรอคงคงเป็นก้นมั้งครับฮะผมจะคงพูดส่วนอื่นไม่ได้แล้วอะก้นแล้วกันถ้ามีใครมาจับก้นผมเนี่ยผมว่าคงไม่ไม่ไม่ปกติแหละคนนั้นน่ะคงต้องเดินหนีครับ จริงๆชอบหมดเลยถ้าสวยแต่ว่าผมชอบหมวยๆอะครับครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบผู้หญิงผมสั้นมาตั้งแต่เด็กครับไม่รู้เป็นไรถ้าผมสั้นเนี่ยผมจะพิจารณาเป็นพิเศษ นิสัยแบบไหน นิสัยของผู้หญิงคนนั้นก็เป็นเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็นำผมได้ครับเพราะว่าผมผมผมเป็นผู้ตามที่ดีครับสาวแบบไหนที่น่าเบื่อสุดๆนะครับสาวที่แบบว่ารักสวยรักงามจนเกินไปเพราะว่าผมชอบผู้หญิงชิลๆเกิดแบบว่าใครที่แบบ โน้นนี้สกปรกไม่ได้ก็คงไม่ใช่แล้ว <chuckles> แบบไหนน่าเป็นผู้หญิงที่เขาเขาแบบว่าดูดูเงียบๆอะครับเพราะว่าเพราะว่าเราก็เดาไม่ถูกว่าเขาเป็นยังไงแล้วก็คงเป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกภาพที่เอ่อมีการแต่งตัวที่แบบดูดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเราเราไม่ค่อย <chuckles> แต่งตัวแบบว่าเซอร์มากคงคงคงไม่กล้าเข้าไปคุยกับเขาอะคิดว่า taste ของเขาคงจะแบบสูงมาก ความเจ้าชู้ของผมอะครับความเจ้าชู้ของผมคงระดับที่ต่ำมากครับเพราะว่าไม่ค่อยชอบไปว่าจีบผู้หญิงมั่วซั่วแต่ว่าผมชอบมองผู้หญิงครับคงไม่เรียกเจ้าชู้ใช่ไหม <chuckles> โอ้โฮอีกแล้วเหรอเอ่อเดี๋ยวนะเฮ้ยไม่เคยนึกเลยอะ ก็หน้าท้องอีกแล้วกันนะเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าผมมีหน้าท้อง <laughs> มีกล้ามหน้าท้องอะ อ่าก็ก็ไม่ไม่มากนะครับเพราะว่าเพราะว่าคิดว่ามันมันคงเหมือนการงมเข็มในมหาสมุทรแล้วแต่ถ้าเจอก็คงเป็นอะไรที่แบบว่าน่ามหัศจรรย์มากครับ เวลาเขินจะมีอาการยังไงครับ หน้าแดงมั้งครับ ผมคนหน้าแดงง่ายมาก เวลาเขินหรือเลือดสูบฉีด <laughs> นั่นแหละ ก็คง คงเลิกกับแฟนอะครับ คงไม่ ไม่ได้ ไม่ได้คุย หรือว่าไม่ได้อะไรกับผู้หญิงคนนี้แล้ว เพราะว่าผู้หญิงที่นอกใจนี่คงจะใจดำน่าดูเลย อืม จริง ๆ แล้วเป็นวิธีที่ผมคิดอยู่ทุกวันเลยนะครับ <chuckles> แบบไหนดีวะ ผมนึกไม่ออกอะครับ แต่ถ้าเป็นผม ผมคงมีคนใหม่ไปเลย เขาเรียกว่าอะไรอะ หักดิบไปเลย จริง ๆ ที่ผม ผมคิดไว้นะครับ ผมอยากหัดวาดรูปสีอะคริลิก แบบว่าเป็น เป็นแบบภาพเหมือน อะไรอย่างเงี้ย อยากให้คนพิเศษ ทุก ๆ โอกาสเลยอะครับ คิดว่ามันเป็นอะไรที่เป็นของขวัญที่จริงใจ แล้วก็ทำด้วยฝีมือเรา วิธีจีบเหรอครับ ก็ ก็เป็นคน จริง ๆ ผู้หญิงทุกคนน่ารัก ผมก็ ผมก็โอเคแล้วอะครับ เพราะผมชอบ เทกแคร์ คน คนที่มีนิสัย คงเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยแหละครับ มศว อืม มาที่ตึกศิลปกรรมศาสตร์นี่เจอผมแน่ ๆ เพราะว่าผมซ้อมละครที่นี่ทุกวันครับ สโลแกนเหรอครับ อ่า ของผมน่าจะเป็นความ ความจริงใจแล้วกันนะครับ เพราะว่าผม ผมคบคนที่ความจริงใจครับ ถ้าเกิดผมวางใจกับใครแล้วเนี่ย มันจะมี อ่า อะไรดี ๆ เกิดขึ้น ความสนุกสนาน ความเฮฮาอะไร ซึ่งเป็นตัวผมเนี่ย เขาคนนั้นจะได้ จะได้เห็น ครับ อ่า ก็ฝากผลงานนะครับ น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะครับ เก้าโมงครึ่งทุกวันเสาร์ช่อง สาม ครับ แล้วก็ซิตคอมรักจัดเต็มครับผม ห้าทุ่มครึ่งวันอาทิตย์ครับ ช่อง สาม เหมือนกัน แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามผมนะครับ ผมมี Instagram นะครับ ชื่อว่า วิสโมส ครับ ก็เข้ามาดูกันได้นะครับ Follow เยอะๆนะฮะ อ่า วิธีจีบสาวของผมนะครับ ก็ถ้าเกิดแบบว่าถ้าเราปลื้มเขามากๆอย่างเงี้ย เรา เราอาจจะไปขอถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยในวันพิเศษ วันอะไรก็ช่างเถอะ นั่นแหละ พอขอถ่ายรูปปั๊บ ผมอาจจะขอช่องทางการติดต่อเพื่อที่จะส่งรูปให้เขา ถ้าเขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยครับ น่าจะเป็นวิธีที่ หนึ่งวิธีที่ผมคิดได้ ครับ ก็วันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับ หลายคนอาจจะได้รู้จักผมมากขึ้นนะครับ ก็ส่วนคราวหน้าเนี่ยจะเป็นหนุ่มคนไหน สาวๆ Very Girl อย่าลืมติดตามนะครับผม แล้วเจอกัน
ส่วนครั้งหน้าเนี่ยมายจะพาหนุ่มคนไหนมาให้สาวๆได้แทะโลมทางสายตาอีกก็อดใจรอไว้นะคะ เพราะบอกเลยว่ามายจะไม่ทำให้สาวๆผิดหวังกันอย่างแน่นอนได้อินได้ฟินกันสุดๆแน่ๆสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาของมายลงแล้วค่ะ หวังว่าสาวๆหรือเพื่อนๆก็จะได้รับสาระแล้วก็รอยยิ้มกันก่อนวันคริสต์มาสกันทั่วหน้านะคะ แต่ก่อนจะจากลากันไปเนี่ยก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำคมกันอีกเช่นเคยสำหรับคำคมวันนี้นะคะ เอาเป็นคำคมเศร้าๆเหงาๆอกหักบ้างดีกว่าแม่ชีวิตเราใครเขาจะ in love หรือสมหวังไปซะทุกเรื่องละจืดชืดตายเลย ต้องมีอกหักกันบ้างให้มีแบบอะไรแสบๆจี๊ดๆในชีวิตบ้างมันถึงจะมีสีสันกับคำคมคำนี้เลยค่ะ จะกลัวทำไมกับความรัก ในเมื่ออกหัก มันเป็นผลข้างเคียง <laughs> แหม จี๊ดจี๊ดโดนใจกันไปเป็นแถบเลยใช่ไหมล่ะ แม่จะเครียดกันไปทำไมคะ มีพบก็ต้องมีจาก มันเป็นของคู่กัน อย่าไปแบบโอ้คิดมากซีเรียสเลย ใครที่กำลังอยู่ในอารมณ์แบบว่าอกหักอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากให้ยิ้มเข้าไว้ ให้แบบเวลามันจะช่วยเยียวยารักษาทุกสิ่งนะคะ ก็พึงระลึกเอาไว้นะคะสาวๆว่าผู้ชายไม่ใช่พ่อจะไปง้อทำไม <laughs> โอเคป่ะ คิดอย่างนี้แล้วชีวิตจะ happy มาก รักคุณพ่อรักคุณแม่รักเพื่อนๆเอาไว้เยอะๆนะคะ อ่า สำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาของมายลงแล้วนะคะ เอาไว้มาพบกันใหม่รับรองว่ามายจะพาเรื่องแบบอินเทรนด์ฮอตฮิตให้สาวๆ ไม่มีเอากันอย่างแน่นอนที่สำคัญ boyfriend boyfriend เว้ยได้น้ำลายไหลกันก่อนนอนแน่ๆสำหรับวันนี้หมดเวลาจริงๆแล้วค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย